สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ากับนมปราศจากน้ำตาลแลคโตสผสมมอลต์ตรา meiji นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบปราศจากน้ำตาลแลคโตสนะครับ แล้วตรงนี้ก็เขียนมาด้วยนะครับว่านะครับไม่เติมน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีวิตามิน B2 แล้วก็แคลเซียมสูงนะครับ แต่ตรงนี้นะครับในส่วนประกอบก็คือมีน้ำตาลอยู่ 1%นะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าถึงแม้เขาไม่ใส่น้ำตาลนะครับ แต่ของทุกอย่างมีน้ำตาลนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับมีน้ำตาล 1%ไม่ใช่เขาหลอกลวงนะครับ ในนมอะไรมันมีน้ำตาลอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ก่อนกินนะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้นะครับมีผงมอลต์นะครับในวงเล็บนะครับ ผลิตภัณฑ์จากข้าวบาเล่ใครแพ้ก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะส่วนในเรื่องผงมอลต์นะครับที่เขาใส่มาเนี่ยได้มา 1.7%นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายตาฮาลาลนะครับ ดังนั้นพี่น้องมุสลิมทานได้นะครับ รวมถึงนะครับมีเครื่องหมายนะครับทางเลือกสุขภาพนะครับ นั่นก็คือนะครับเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาลน้อยนะครับ จะได้มาน้ำตาล 1%ก็ควรจะได้ละอ่ะครับแกะมา นี่จ้าอาเทลงมาครับ นี่ สีก็ประมาณนี้นะครับ สีมันไม่น้ำตาลเลยอ่ะสีมันออกขาวๆนะเหมือนนมทั่วไปนะครับ ถ้ามองด้วยตาก็ไม่รู้นะครับว่าใส่มอลต์หรือเปล่านะครับ โอเคคราวนี้ดมกลิ่นจ้ะ เฮ้ยกลิ่นเนี่ยกลิ่นมอลต์เต็มที่นะครับ โอเค มีกลิ่นมอลต์ใช้ได้อยู่นะครับ ถึงแม้สีมันจะไม่มีความเป็นมอลต์ก็เถอะโอเคครับ ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะกินหมดแล้วคราวนี้รีวิวรสชาติได้นะครับเขาบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตัวนี้นะครับเป็น นมมอลต์แต่นะครับรสชาติของมอลต์ตัวเนี้ยมันจะอ่อนกว่าเจ้าอื่นนะครับ เจ้าอื่นเนี่ยมันจะถ้าเกิดเทียบความเข้มนะ เจ้าอื่นที่พี่กินมานะครับความเข้มของมอลต์เขาอยู่ขนาดนี้นะครับ แต่ของ meiji เนี่ยมันจะต่ำลงมาหน่อยนะครับถ้าเจ้าอื่น10เนี่ย meiji จะได้ประมาณ6ส่วนอย่างที่2ครับในเรื่องของความไม่หวานโอเค ไม่หวานผ่านนะครับเพราะมันไม่ใส่น้ำตาลใครไม่ชอบหวานเนี่ยได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่มีไม่หวานเลยนะ มันเป็นความหวานแบบ ของวัว ถ้าเกิดใครเคยกินพวกนมวัวสดใช่ไหมครับ มันก็จะมีความหวานนิดๆเนี่ยน่าจะเป็นความหวานอย่างนั้น และก็อย่างนึงคือในเรื่องนะครับของความมันเนี่ย มันเหมือนกับเป็นนมนะครับ ที่ตัด ไขมันออกนะครับ ก็คือเป็นนมแบบพวกไม่เติมมันเนยอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยความแตกต่างของเจ้าอื่นคือในเรื่องของนมเนี่ยเฮ้ยมันต่างจากเจ้าอื่นคือตรงนี้มันไม่มัน เพราะว่าเหมือนกับมันตัดพวกไขมันเนยออกไป อย่างที่สองนะครับมอลต์เนี่ยจะอ่อนกว่านะครับ แล้วก็น้ำตาลก็น้อยนะครับ แล้วก็ กินแล้วใครที่ไม่ชอบหวานเนี่ยชอบเพราะโอเคนะครับ ความ รสชาติเนี่ยมันแบบ กำลังพอดีเลยนะครับ เหมือนกับว่านมธรรมดาแล้วเราใส่มอลต์เข้าไป แต่ว่ารสชาติมอลต์เนี่ยเขาก็แบบจะอ่อนกว่าเจ้าอื่นนิดนึงนะ โอเคครับเพื่อจากการดูคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะรวมถึงใครอยากสนับสนุนเบียร์นะครับ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ